สวัสดีครับพี่น้องวันนี้กลับมาพอกับเบาพอเพียงกับช่องพอเพียงเลี้ยงตัวได้ครับ ครับพี่น้องมาอยู่กับตลาดนัดบ้าน สวัสดีครับพ่อ ได้ยังมา
มาเอา
ได้แล้วเตี๋ย
ได้เด้
โอ
โอ้วันนี้ได้หาวะ
้ เย้
น้องขำอ่ะ
โอ้ ว่าหลายตีวันเนี่ย
วันนี้ก็หลายเนี่ย
วันนี้ก็หลายเนาะมื้อนี้เนาะนี่
วันนี้เขามาถึงที่เลย
พูดแล้วมีตัวงามเอาเบิ่งก่อนเบิ่งของพ่อแหล่ก่อน บ้านนาฝายครับพี่น้องตรงกับเช้าวันที่2 ธันวาคม 2568พ่อแหล่สวัสดีครับผม
ครับผม
วัดก็ได้สายเล็กมาตั้งวันเนี่ย
แม่น
เท่าไหร่แล้วเนี่ยผู้สาวผู้บ่าวเนี่ยผู้สาวน้อยเนี่ย
35 45
ตัวไหนที่ห้า
ตัวนั้น45ตัวนี้35
ตัวนี้เดียว
ตัวนี้7,000
ตัวใหญ่เนี่ย
เออ
<laughs> ตัวนี้3,500เดียวเนี่ย
แม่น นี่
เอาพอแล้วเอาพอแล้วบอกเบอร์ผมนะ
0862470525
ครับพอแล้วเนาะ
อ้วนก็เก่าแล้ว
อ้วนหัวเก่าตัวมือเนี่ยอ้วนตุกปกดี
เมื่อวันศุกร์ล่ะ
มันอ้วนหัวเก่ามันกินหญ้าซื้อมือเนาะ
เออ
เอาให้เวียดเอาไหน เท่าไร
6,500 วันไหลเว้ย เอาไปได้บ่ เท่าไหร่ได้มื้อนี้ขายให้แท้มื้อเนี่ย
เอาเสียจังไรเนี่ย มันเป็นจังไรน่ะเสียมันลงเดียว
ขาเสียกนะ
โอ้ที่ยังไงเนี่ย
หัวมัน
มันจอยดิน่ะ
จอยมันสภาพ
โอ้ ยายด้วยน่ะ แสงเจ้าได้มา เอาให้เกียรติสวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะ
ได้แม่ลูกมาเดีย
จ้า
แม่ลูกลูกผู้
จ้า
เท่าไหร่เลยเนี่ยแม่ลูกลูกผู้เนี่ย
เปิดไว้ 17จ้า
17,000ลูกแรกคือลูกเท่าไหร่เนี่ย
ลูกแรกจ้ะ
โอ้ เอาให้เกียรติบอกเบอร์เนี่ยเอา
093 428 2030จ้า
093 428 2030 093 428 2030 17,000เนาะให้เกียรติเนาะ
จ้า
โอ้ผู้เบาตัวเนี่ย
โอ้ไม่ต้องห่วงนั่นแหละ ภาพดี โอ้ย ปล่อยหยากินยาไว้ดีไร จับมาทำไม
สายไทยสายไทย17,000ครับนี่ ไทยแลนด์ไทยแลนด์ ผมพอนึกครับ ผู้เบาตัวเนี่ย เนื้อหนังดี
ยังไม่ถึงโตติดตาเลยเนี่ย
พอนึกพอนึกสวัสดีครับ
ครับ
สวัสดีผมว่ารูปหล่อเด้อวะเนี่ย
ว้ายหลอกคักแล้ว
ว่าพระเจ้าเจ้าของ <laughs> หมอลำบอกด้วยวะเนี่ยหมอลำอ่ะหนาวมันหนาวเดียว เท่าไหร่เนี่ย
จะได้10,000เนี่ยได้บ่เหรอ
มื่นทวนเดียว
มื่นทวน
ห้องไว้อ่ะ ห้องไว้ถึงบ่งขาย
มองขาย
ไว้บ่ให้ต่อเลยเตี้ย
บ่
โอ้ยพอ ก็ลองให้ต่อจังน้อยก็ได้ดอกเอาให้ต่อจังน้อยซะไป เอามือหนึ่งวะเตี้ย
10,000
เอาบอกเบอร์ซะนะ
084
084
827
827
8155
เป็น155ครับห้องไว้10,000ครับของพ่อนึกเราว่าอยู่ดอกต่ออะไรคือเก่าละ ต่อรถครับเราห้องไว้ซื้อเราบ่ให้ต่อนะ
ก็ไปเทศบุกมันน้อยเจ้าทุกอย่างมัน
มี3แล้วอยู่บ้านนะ
มักน้อยนี่บ่เศร้าเที่ยวมันเนาะตัวไก่เจ้าไปนำกินยาดีๆเลย
เอา พ่อกับพ่อสงกรานต์สวัสดีครับผม
สวัสดีจ้า
มาจากตัวมั้งเนี่ย
มาหาหกตัว
โอ้เบิ้งตัวลงพื้นนี่ก่อนเนี่ย
นี่เนี่ยพาครับ
แม่ลูกเดียวเนี่ย
แม่ลูกจ้า
แม่ลูกลูกตัวผู้ตัวนี้เนาะ
จ้า
เมื่อกี้เราลงรถนอนอยู่ ตอนนี้ลุกแล้ว ใจแล้ว
หายห่วงเลยนะ
ฮะ เท่าไหร่ก็พ่ออันพ่อทับเนี่ย
พอทับว่าอยากได้350,000 3,500
3,500ตัวบุญเดียว
แม่มันนั่นอยากได้1,500มักแม่ขายแม่มักลูกขายลูก
10,500ตัวนี้
แม่ ตัวนี้3,500
10,000กับ1,500ตัวนั้นเนาะ
เป็น 15
ตัวนี้เด้
ตัวนี้3,500น่ะ
แยกกันเนาะ
จ้าคันว่าพุ่นแยกอ่ะ
โอเค ครับผมมาเบิ้งตัวนี้อีกมาเนี่ย อันนี้น้อยแดงๆอย่างเดียวเนี่ย
กูแดงน่ะตัวละ8,500เจ้าไหน
ตัวแดงๆตัวเมียเนี่ย
ตัวเมียหมดมีตั้งแต่ผู้หญิง ผู้หญิง ผู้หญิงสี่ผู้ชายสอง
ตัวนี้ก็เป็นปัญหากันเดียเนี่ย
จ้า
ตัว
ตัว
มันประชันเนาะ
ผู้หญิงเบิด
<laughs> ไอ้นี่เป็นแม่ลูกเดียวตัวขาวๆนี่นะ
จ้าแม่ลูก
มันแน่นกันเนาะพี่น้องเนาะดูไม่ค่อยชัดเบิ้งไอ้ตัวนี้ก็ได้เอาตัวละ8,500สองตัวเนี่ย
จ้า
เพราะการบอกเบอร์ผมนะครับผม
098
098
213
213
6519
6519ครับพอการนะครับเด้อ ให้ไปสวัสดีครับผม
ครับ
เอาอย่างมาเมื่อเนี่ย
ในแม่มันมาตัวนึงครับ
แม่มานก็จะออกกับตัวเนี่ยเนาะที่ว่าวันที่26กันบนเนี่ย
ครับตัวนี้นะครับ
ห้องก็เท่าไหร่เนี่ย
ห้องไว้24ครับ
24,000
ห้องไว้ซื้อๆดอกต่อได้อยู่
ห้องราคาห้องซื้อเนาะ
ครับ
เอาบอกเบอร์สัน
0968920849ครับ
มันในใบมันคลอดที่26เดือนเนี่ย
ครับ
เนี่ย นมไก่ลงยังเนี่ย
นิดน้อยแล้วครับ
เพราะว่าลูกสองมันเจียน นั่นเนาะ มันที่เฝ้าใกล้ๆมือมันที่ออก
แมน
มันค่อยลงประมาณอาทิตย์หนึ่ง ครับสูงประมาณ100
30น้อยๆอยู่
โอ้30บวกลบ
มาไป4,000
เนี่ยครับน้ำมันนั่นนะครับน้ำมันเดินแล้วนะครับเนี่ยใกล้แล้ว
มาภาวะ
มันท้องตัวครับ
มาเท่าไหร่ก็ได้ตัว
ท้อง
มา50,000ก็ได้เด้ แต่หมองอีขายบ่
ท้องหลายขายถูกก็มีเด้
เออแม่น
ครับผมครับมาจากตัวมือเนี่ย
มาสองสาวครับ
โคมหนึ่งเด้ไม่ลูกเด้งได
นะครับ
ไม่ลูกบอกหึงได
บอครับ
โอ้งวเดียวเด้
หัวเดียวครับ สองสาวครับสองสาว
โอ้สองสาว
ครับ
มันมีลูกมันใช้ได้ทับได้ยังเนี่ยผู้สาวน้อยนะ
ยังครับยัง ครับ
สีขาวๆเนี่ย
ลูกเขาก็ได้ปีไอ้ตัวเขาก็ได้ปีนี่เนาะ
งัว
ปีกว่าแล้วครับ
ปีกว่าๆนี่เนาะผู้สาว สูงลายมันไดเหรอ130ได้บ่เนี่ย
ครับ
เท่าไหร่เนี่ยผู้สาวน้อยเนี่ย
วันนี้ห้องไว้ ไอ้26,500ครับ
ยกตัวเดียว
ยกคู่เลยครับ
สอง โอ้นู่นตัวนู่นตัวหนึ่ง
ครับ
โอ้ยกคู่
ยกคู่เลยครับ500 ครับ
26,500 กระตกตัวละเท่าไหร่เหรอตัวละ10ตัวละ13มันต้นนี่ไหม
ครับ 13
13 250 บาท
ครับ
เอาบอกเบอร์ท่านถ่ายละเอียด
ครับ 0872567069ครับ
ห้อยคาหนองบัวแดง
ครับต่อรองได้นะครับ
ต่อรองได้ต่อรองได้
8,000นะพอเจ้าพ่อว่าจะแล้วเปิดสมุดไพ่สาว
นี่ตัวหนึ่งครับ สายหูสายหู สายหูสวยๆเนี่ยงามๆสายเลี่ยงด้วยเนี่ย นี่ครับสองตัวนี้เราห้องไว้26,500ตัวละ13 13 300เอา ตัวละ13 300
หัวน้อยบ่ยาย
ห้องไว้นะต่อเอา
มักหรือมักหัวนาง
เครื่องดำ
ผู้แดง
โอ้ตัวนี้ก็ใหญ่ของเราอยู่เนี่ยเนาะงามของเราอยู่
เอาสองตัวนี้ก็ได้
พุ่นละ
ตัวละ4,500ตัวนั่นก็4,500ตัวนี้ก็4,500
ก็
แง่กัน
แง่กัน
มันก็เลย เอาขาดขาดเลยเอา ขี้ใส่
เพิ่งต่อยถึงรถที่ไหนถึงรถกับพวกมันกัน
สิ้นกระช่างอย่างกระช่างมันเลี้ยงมึนอ่ะ
เบิ่งว่า แม่สาวตัวนี้ครับ ของพ่อออม เป็นราคาเท่าไหร่ที่ไปถามมันให้เด้อครับเด้อเนี่ยทายไปก่อน สูงกับประมาณ145บวกลบได้อยู่ครับเนี่ย
ขายแล้วนะ
ขายแล้วดิ
ครับบ่ต้องเฮ็ดหรอก
ขายเท่าไหร่
ขาย9,000ซื้อเนี่ย
เออขายไปแล้ว9,000ขายแล้วขายแล้วต่ำหมื่นไปนะ
ซื้อมา6,500เนาะ
เป็นหัวโค้งครับขายแล้ว9,000สายโค้งสายโครง
มากับปูนี่มึงไม่ได้ฮะ
ขายแล้วครับ9,000
บ่ว่าที่ตำละบาทนี่คู่หูมันมาตำคู่หูมาตำ
ครับเบิ้งงอให้ต้นเป็นงอแม่ลูกครับ เดี๋ยวจะถามมันครับ ลูกตัวเมียตัวเนี่ย แม่ลูกลูกตัวเมียครับลูกประมาณ3 เดือนได้แล้วครับ แม่ก็สูงประมาณ145ได้แล้วครับ เบิ่งลูกเขาครับ
เอาให้2,000มันขายพอได้เนี่ยแม่รุ่นเนี่ย ไปใต้หนูก็บ่ได้
แต่หนูก็บ่ได้
ครับ
โอ้ยเท่าใดนะแม่ลูกน่ะ
ไปห่างไว้ เขาก็ลากแห้วครับ เอาพ่อหนูไว้พ่อมาแล้ว
เอาหนูไปนำ
ครับลูกเจ็ดตัวบนนัวในท้องอ่ะ
จังไหนก็ฮู้
โอ้ผมห่างแห้วได้ที่ไรเจ็ดตัวก็มีได้เดี๋ยวเนี่ย
<laughs> เอาเท่าไหร่แม่ลูกมันน่ะ
แม่ลูกผมว่าจะเอา24,500ห้องไว้เนี่ย
24,500
ครับเพื่อนได้ 2,000มันขายพอได้
เอา โอ้เขาให้22,000
ครับ
เชี่ยหลายอยู่ดีทีเนี่ย
จังหวะนัว
โอ้บ่ได้กำไรเอาพอบอกเบื่อซะนะ
บ่ได้กำไรครับ 0806062378ครับ
อ๋อเบื่อไหมตัวเนี่ย
เบอร์ไหมครับเบอร์ไหมครับ
มันบอกโหแล้ววันเนี่ย
เบอร์มาหัวก็รักแห้ววะ
ไปใส่ดูไปใส่หนูไปใส่เหี้ยวเขารักเอาสั้น
รักแห้วเนาะ
คือคักอยู่ได้มือเนี่ยก็ได้
นี่แหละครับเนี่ย บอกไปกินไปแน่บ้างมันเนี่ย เท่าไหร่เลย
เอากำลังคึกคักอยู่ครับ มือเนี่ยคนหลายได้มือเนี่ยก็ได้เนาะ
ผมถือว่าเดี๋ยวมาใช้ตัวนี้
ไปดูน
ครับ
สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
พ่ออยู่ตลาดหน้าบ้านนาไฟ
ครับผม
มืออื่นบ้านข่าวเนาะมืออื่นเนาะ
มือมาข่าวครับ
ของให้ดุนที่เนี่ย
ครับผม
แม่ลูกคือลูกโอ้ลูกตัวเดียวลูกเดียวเป็นง้อห้างลูกเนี่ยเลย
แม่เดียวครับแม่เดียว
ว่ามีลูกเป็นยังเนี่ย
ยังครับ
แม่สาวเตี้ย เป็นแม่สาวเตี้ย
แม่ลูกนึงแล้ว
โอ้หักท่านได้มีลูกตัวเนี่ยเท่าไหร่เนี่ยตัวเนี่ย
4,000เท่าไหร่บอกไอ้เขา
เดี๋ยวกำลังคุยกันอยู่
ห้องไว้25,500ครับ
25,500
ครับผม
อ๋อ
ต่อได้
ตัวได้เอาบอกเบอร์
061
061
185
185
0037ครับ
0037เป็นงอเดียวเนาะ
ครับผม
มองมีลูกมาแล้วเทียนึง
ขายเดี๋ยว4,000
25,500ครับ งอใหญ่เลยครับพี่น้องเนี่ย
ไปบอกไปบอกขายแล้วเกี่ยวตาม
พี่นางครับ ของปอมาเรามีตะปูตัวหนึ่งผู้บ่าวน้อย กับแม่ห้างลูกมาตัวหนึ่งครับ ผมมาสวัสดีครับผมตัวน้อยเท่าไหร่เนี่ยผมมา
น้อย4,500
ตัวน้อย4,500ตัวใหญ่เด้อ
ตัวใหญ่ 10,000
ตัวใหญ่10,000เอาเบอร์พ่อมาก็0833816822พ่อมาว่ามังน้อยครับ ตัวนี้4,500ครับน้องห้องไว้ครับเนี่ย
ใหญ่มัน10,000
ตัวใหญ่10,000เป็นงอโค้งครับ ครับตัวเหล่าได้พี่น้องเด้อเป็นงอโค้งเนี่ย สูงกับประมาณ145ได้แล้วครับตัวเนี้ย โค้งใหญ่อยู่
มันไปน้ำกันบ่ได้ดอก
อ่า เอาหมื่นก็เปียงผมว่า
เออ ไปต่อกันครับเบิ้ง